สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ตรงกับวันที่ 6 พฤษภาคม 2564 นะครับ พามาเบิ่งกบงามครับพี่น้อง อันนี้ได้ 5 มื้อ นับตั้งแต่มื้อเอาขึ้นมานะครับ นับตั้งแต่มื้อจับขึ้นมานะครับ นี่ 5 มื้อ ผมจับตั้งวันที่เท่าไหร่ ประมาณวันที่ 28 29 เนี่ย ถึง 30 สิ้นเดือนพอดีนะ พอชุดนั้นผมจับวันที่ 2 นี่ จับก่อน 2 มื้อนะครับ ก่อนวันที่ 2 2 มื้อนะครับ นี่ ประมาณ 10,000 กว่าตัวนะครับ กบงามพี่น้อง มาเบิ่งกบงามเด้อ เห็นบ่นะ กบน้อยงามมา งามบ่พี่น้อง ชุดนี้ของเฮียเบิร์ดบุรีรัมย์พี่น้อง นี่เพราะท่านให้เฮียอยู่นี่ ฝนตกบ่ให้เลย มีแต่สิตักขึ้นนั่นนี่ ตักขึ้นไปส่งเพิ่นนี่นะ เนี่ย เปิดจองเลยพี่น้องเด้อ รุ่นต่อไปก็งามคือกัน ต่างกัน 2 มื้ออายุนะครับ อันนี้ของเฮียเบิร์ดบุรีรัมย์ 15,000 ตัวนะครับ กุบกับกุบกับมันเต้นเห็นพี่น้อง บ่เดียวนี้มา 5,000 หมดเลยพี่น้อง 5,000 ตัวนะครับ อันนี้อยู่ในกระชังบกเด้อพี่น้อง ในกระชังน้ำ ผมเปิดกระชังขึ้นแล้วเอากล้องตั้งไว้ ใส่ขา ตั้งไว้ดินนะครับ ตั้งเสียบลงในน้ำหมดแล้วกล้อง กล้องตัวนี้สมบุกสมบันนะพี่น้อง เอาขาตั้งไว้ในน้ำแล้วก็หัวมันสวบเสียบเข้าไปในกระชังนะครับ แล้วก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เห็นบ่พี่น้อง มาเบิ่งกบงามน่ะ งามคักบ่นี่ เต้น โอ้ย กำลังงามนี่ <laughs> ว่าบ่ค่อยได้กินเหยื่อนะครับ ชุดนี้ มันเลยงาม มันเลยเสมอกันนะครับ ฝนตกก็บ่ให้มันกินเหยื่อนะครับ มันก็อยู่จั่งซี้แหละ กินแต่น้ำนี่แหละเพิ่นนี่ เพราะมันมีพลังงานของเพิ่นอยู่แล้วเนาะครับ ของเฮียเบิร์ดบุรีรัมย์ ไปส่งเพิ่น เลยตาก เลยถ่ายให้เบิ่งซื่อๆดอกพี่น้อง ผมว่ามันงามคักนะ พวกนี้ กุบกับกุบกับอยู่กินอาหาร กินเต้น โอ้ย เตะกันแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ เตะกันแล้วเพิ่นน่ะ คันมีการเตะกันน่ะ แสดงว่าเพิ่นใหญ่แล้วนะครับ เพิ่มแข็งแรงคักแล้ว การต่อสู้กันนั่น นั่น เสมอกันดีดีพี่น้อง แต่ว่าสิพอบ่นี่ 15,000 นี่ มันสิว่า 12,000 13,000 นี่สิ แต่ว่าก็มีหมู่นั่นอยู่ หมู่นั่นก็ใหญ่กัน หมู่ชุดก่อนนั่น ไปตับมาเพิ่มใส่ให้กันพอดีนะครับ แยกไว้ท่าเรานะครับ แต่เบิ่งพอสินับเบิ่งสิถึง 15,000 บ่ ผมคิดว่าสิ 13,000 นี่แหละ ก็เอาหมู่นั่นอีก เอาหมู่นั่นมาคัดใส่ คัดเอาตัวใหญ่ให้ทอๆกันไปให้ตรงเรานะครับ ตัวน้อยๆก็คัดออก ตัวใหญ่ก็คัดไว้นะครับ ก็สิเอาคอกนั้นใส่อีกนะครับ ก็สิเป็น 15,000 ตัวพอดี ตรงมื้ออื่นนะครับ หมู่นั่นก็บ่น้อยเด้หมู่นั่นบึบบับบึบบับกันแต่ว่าหมู่นี่ใหญ่กว่า2 มื้อเกิดกันก่อนกัน2 มื้อนะครับ เกิดพร้อมกันนั่นล่ะ กบชุดเดียวกันพ่อแม่พันธุ์เดียวกัน แต่ว่าออกเป็นลูกออดออกเป็น เปลี่ยนจากลูกออดมาเป็นไดโนเสาร์ก่อนกัน2 มื้อนะครับโดยเฉลี่ยนะครับ มันก็เลยต่างกันแค่2 มื้อนะครับก็ไปนำกันได้ถือว่าเป็นชุดเดียวกันนะครับ แต่ว่าบ่อนี่นี่โอ้ยบ่อใต้ต้นมะขามงามดีพี่น้องมันห่ม มันบ่มีแดด แล้วก็น้ำก็สูงน้ำใสน้ำสูง มันได้กินน้ำสะอาดใหญ่ไว้มันกุบกับกุบกับกินเงี้ย เอาเงี้ยวาลงนี่กุบกับกุบกับเลยพี่น้องแต่ว่าท้องสิเสียท้องสิบวมตายนะครับ ก็เลยปล่อยไว้อย่างสี่นะฮะ ปล่อยไปเลยมื้ออื่นก็สิ พุ่นแล้วจัง มื้ออื่นตอนจะบ่ายๆผมต้องให้กิน ตอน ไปส่งเพิ่นก็อีกจักชั่วโมง2 ชั่วโมงจังให้กินน้อยๆหนึ่งนะครับไปส่งเพิ่นมื้ออื่น เฮียเบิดเด้อมื้ออื่นเด้อเฮียเบิดเฮ็ดบ่อกบแล้วไปเดี๋ยวโทรหาเด้อหลังจากถ่ายคลิปแล้ว เฮ็ดแล้วไปบ่อกบอ่ะคันที่ท่านแล้วสิท่านไปส่ง อันนี้แล้วก็สิไปส่งนะครับ สิไปเที่ยวบุรีรัมย์มื้ออื่น งามบ่พี่น้องงามบ่ เปิดจองเด้อพี่น้องรับบ้านเด้อเปิดลูกบ่อน้ำลูกบ่อ ไปอยากเป็นลูกบ่อมาเอากบไปเลี้ยงพี่น้อง ผมสิไปซื้อขึ้นเองปีนี้ผมไม่รับประกันเลยกบเป็นราคาแน่นอนผมว่า เพราะว่าค่อยมีคนมาซื้อกบหน่อยไปขายไหมปีนี้ไหม คือเทียนี่บึ้มบั้มบึ้มบั้มเลยเด้ปีนี้เงียบยิบเลยแต่ว่าซื้อเมียซื้อไล่ไงวะซื้อทีละหมื่นสองหมื่น ไล่ย้ายลอยก็มีเก่าหน่ะวะทีละพันสองพันนั่นแต่ว่าบ่หลายคือปีกาย ปีกายสั่งเสียที่50,000พุ่นน่ะเฮ็ดก็บ่ทัน ปีนี้เฮ็ดทันน่ะบ่มีคนสั่งมันนี่ มันโควิดเนาะครับ มาเป็นลูกบ่อผมเด้อพี่น้องเด้อกบดำ มองขายก็บ่อึดมองขายนั่น ที่ผมไปซื้อก็ได้หรือผมสิบอกมองขายก็ได้พี่น้อง ลูกค้า FC ผมมีหลายอยู่พี่น้องป้องไปที่ขายกบขายเขียดเพิ่นสั่งผมไว้หลายอยู่ เอากบมาขายนี่เด้อบัดนะเพิ่นว่าบ่มีกบบัดนะอยู่ขอนแก่นมื้อนี้ก็ได้ <laughs> บ้านไผ่ขอนแก่น กาฬสินธุ์นะครับ หนองคายนะครับหม่องสิไปส่งชุมแพ หม่องสิส่งบุรีรัมย์มื้อนั้น เพิ่นสั่งผมไว้อยู่เอาลูกกบไปเอากบใหญ่มาขายเนี่ยลูกกบบ่เอาดอกพะนะค้านเลี้ยงพะนะเพิ่นว่า กบใหญ่น่ะสิมาขายเลยว่าซั่นว่า เพิ่นบอกผม เพราะฉะนั้นผู้ใดอยากเป็นลูกบ่อผมมาเอาเด้อพี่น้องมาเอาไปเลี้ยงเลยเอาไปเลี้ยงแล้วขายเลย กบสมบูรณ์แข็งแรงเนาะครับอยู่นี่ เบิ่งเอาตัวแข็งสมบูรณ์แข็งแรงเบิ่งเอาในรูปนี่นะครับพี่น้องว่ามันแข็งแรงสมบูรณ์คือผมว่าบ่ ก็มาเบิ่งเอาพร้อมอยู่ในบ่อเนี่ยอยู่ในฟาร์มนี่ละ นะครับ คันบ่สมบูรณ์แข็งแรงก็ไปเลี้ยงกับบ่ออื่นก็ได้นะครับมันบ่อึดบ่ แต่ว่าฟาร์มเลี้ยงกบลูกกบบ้านเฮาบ่ค่อยมีเด้ แม่มันเห็นแตะขาตัวนี้พี่น้อง นำกันน่ะมันใหญ่แล้วมัน เอาคลิปนี้ไว้นี่ซ้ำนี่ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อ ปลูกต้นตะไคร้แล้วอย่าลืมสับต้นตะไคร้ไปใส่ต้มไก่เลยพี่น้อง สวัสดีครับ